รากาสามสิบกีบเนื้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งเราฝั่งไทยและต่างประเทศเมื่อนี้พากันมาจัดเมนูแจ่วฮ้อนหรือว่าจุ่มเพียแต่เซาแต่เซียวพอดี PFC ใจดีเนาะเพ่ินนะถืหอหวยเพ่อนกันเลยฝากเงินมาให้เฮาซื้อแนวแซ่บมาสู่ครอบครัวกินส,สักซูกันเลยจัดเป็นเมนูจุ่มเพียแจ่วฮ้อนนี่เลย ตับรากาสามสิบขีบเนื้อจัดสุดใหญ่ไฟกระพริบเลยพี่น้องซื้อให้เ่อนซอยไห่พร้อมสุดๆเลยเดี๋ยวห้าสิเอาพักเอาเฮ็ดเหนียงลุงก่อนเนาะพี่น้องพักเ้ากกะซิมีพักขมพักบ้งเนาะพักอีเลิศพักกัดขาวต้นหอม เส้นร้อนเนาะแล้วก็เจวเพียทีเด็ดอยู่นี่เฮาเสียเยวเฮ็ดเข็มทองลงก่อนหมอเฮาพดแล้วได้ยินเพิ่นว่าพายุสีเข่าเลยพี่น้องมือนน้มาเบิ่งน้ากันเนาะว่าสิตกแห้งบ่ฝนเอาก็เลยเฝ้าจัดเมนูจุ่มเพียแต่เซ้าเลย ผักกาดขาวผักขมวิตามินหลายพี่น้องต้นสีม่วงผักขมผักอีเลศแม่เพื่อนว่าใส่น้ำหน่อยหนึ่งเดอ้อมันจึงหอมเอากับบิดใส่เลยแดดกับกำลังสองตอนนี้พี่น้อง สุกน้นยังบริกโตรย์ผักหอมใส่แจ่วเฮาซ้ำแจ่วเฮานี้ถือว่าจัดแบบเข้มข้นได้พี่น้องใส่หอมจี้กระเทียมจี้เนาะใส่ข่าหอมนำกระชิมาซอยผักหอมเป๋ต้นหอมหอมใบเลื่อยใส่ซอยแบบบ่ต้องไส้เขียงพี่น้องรุ่นนี่ อใส่บีขมขมน้ำเดอ้อตอนหัวกระเทียมพักบัวครับเรียบร้อยเจวเกือบเต็มถ้วยน้อยย้านมันพอก,กันพี่น้องเลยก็เลยว่ะเอาลายๆนะจักหน่อยสบายดีสบายดีพี่น้องหมอพดแล้วพี่น้องพร้อมพร้อมลุย เอาเนื้อลงไปเลย <Okay. S 2> อืเอาพักอีเลิศลงน้ำ <c oughs> ใบนี้เ <Okay. S 1> นื้อว่าเพิ่นเก็บมาเองกับมือให้มันหอมเพิ่นว่าจะอ่อนตับนี่พี่น้องสดๆเลย ต้นใหญ่ขนาดันซอยให,ห้กินซอยจุเพื่อนคีบเป็นตน้นนะแวบขา่าวมาเด้อพี่น้องกินจุ่มเพียรำกันเด้อเ,เอาอัดตัาให้เม่์เพื่อนเลยสุกแล้วก็หวาลองซิมเบิ่งว่าชิใันเกลืออีกลืมจับเกลือมากินนีดน้ำต้มเฮา แก้วจากให้แม่หวาก่อนเลยว้ายบวกแม่หวาดกันชิคก้าบอมีบวกบวกจมเอาเสร็จร้อนเอาลงเลยเนาะเอาลงเลยน้องนี่ตับกี่สายแล้วตับโดนซ้ำเด๋แล้วที่เอาบริจัดเมนูจุ่มเพียโดนแล้วจือบุได้แล้วพี่น้องเลยเมนูนี้นานมากแวม่วาเพิ่นมักกว่าซินดาด แล้วก็กินไดไลก็ซินดาซินดาน้ำจิ้มมันสีหวานเนาะนเอาก็เลยาจัดเมนูเจฮลฮ้อนเจลเพียขมขมเจลมีแล้วเซมาเด้อดพี่น้องอพิลาวจีไทยต่างประเทศมากินน้ำตัวซุกเห็ดจุจ่มเพีพเอ่พอดี PFC คนถูกหวยคนฝากฝากมาให้เล้ง แม่ฝากมาให้เฮาซื้อแชุบซู่ครอบครัวกินถึกใจเจ้าพ่อแม่ถึกใจถึกใจเนาะมีความสุขความเจริญหลายๆเด้อลูกเด้ออายุดีไม่แห้งอายุมั่นขวัญยืนเดินทางไปใส่แลอดภัยเด้อมีแต่รวยเงินรวยคำเด้อมีแล้วให้มีอีกเด้อใช่ถูกขอบคุณเรื่อยๆเด้อขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆกัาเก่าเด้อให้ถึกรางวัลใหญ่กัาเก่าเด้อพี่น้องถึงลอตเตอรี่6ล้านบาทไปเลยวันนี้ แล้วก็ขอเวาใส่ให้พรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่อุดหนุนลอตเตอรี่เฮาสองสามเบอน้องเฮาเนาะขอให้พอนมีโชคมีใจบุษกรสุโขเน่งเฮงลอยๆเด้อขอให้มีคนถือเด้อพี่น้องดีเด้ออยากให้เอฟซีถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเรียบๆน้องคือสิบแบบถือรางวัลใหญ่ๆที่หนึ่งโดดเด่นแม่มีเอฟซีผดซื้อให้เฮาได้ใบหนึ่งแม่นน้องตัวเกลือกเลือกเอาเรียบร้อยเดี๋ยวสิมาเฉลยบัตรไกล์มือรางวัลออกเนาะพี่น้องว่าได้เลขได้เนาะที่ตะเกลือพอนเลือกเอาเซียนสุด มาตักวาให้น้องน้อยเลยนี่ตับตอนี้ใหญ่เลยสบายดีพ่อยพี่น้องมาเด้อมากินจุ่มเที่ยนกันพี่น้องมามาพี่น้องเซฟเลยโอนี่เขากับรรยากาศตอนเช้ามีลมน้องพี่น้องอากาศเย็นครับนี่ตอนนี้ลมพัดมาเย็นเย็นพี่น้องแต่ถ้าตอนเที่ยงนะห้ามกินเด็ดขาดแม่ข้งท้องพี่น้องตอนเที่ยง อันนี้ที่แรกก็คือฮ้อนๆได้ไปแล้วพัดลมมาเนาะผมแรงเนาะอากาศดีไม่เห็นเทาใส่บีพี่น้องเพิ่มแถมบีให้เฮาอืมหวัวแ่วเพียขมๆลงเลยตับหวานหวานพี่น้องเดี๋ยวตับลงให้เม่พไปนี่กันวันนี้ดีพอแล้วอืมโอ้ยตัดดีเกินไปหรือเปล่าเอาไฟสิกิน30ปี ลวกโบโดนเดอ้อสามิปกีบพี่น้องใหแม่สามชิปกีบเพิ่นอยู่ไรกับตับเนาะตับออกตับลวกให้แม่คุณตอนใหญ่เลยเนื <laughs> ้อหน่อยนิดนึงซื้ออันกิโลครึ่งเนาะเพิ่นซอยให้เลยเพิ่นบบได้ไ่ค่ะซอยได้พี่น้องซื้อพร้อมซอยให้สะดวกสบายอ้าว <laughs> <laughs> จะได้แบบสาวซุกลืมซื้อถ่านพี่น้องเฮ้ย่าเสียาถ่านมาดังคักๆลืมเดี๋ยออกไปรอมนี้จึงิงๆซื้อมาไว้เนาะส่วนนีส้ส่วนนี้แปลว่าอันผ้ากันดังพื้นลายจนลืมซื้อถ่าน <laughs> เก็บพื้นไว้หลายส่วนนี้พี่น้องดังไปดังมากกับซีเบิร์ตเลยเนาะพื้นเฮายามฝนนะซื้อถ่านมาเสริมน้ำมาดนี้เอามาให้แม่แลนะ้ <laughs> เอาไปนอนแม่ไม่ตักก้นแต่พอนั่งแทพี่น้องคิดใส่ตอนเท้าจุ่มเพียกลางถงนาวังลมหนาวอะไรพี่น้องเลยทำไมเนาะเออคิดใส่อันแม่ยังจืดอีกบ่แม่เท้าจุ่มกลางถงนาเดี๋ยวจุ่มเพียนะแบบจืดจืดหนาวหนาวพี่น้องเลยตอนนั้นย่ามหนาวเ้ากินเหมาะเลยหนาวเฮงอันนี้คือย่ามฝนนะพี่น้องเดี๋ได้กินดนแล้วก็คิดฮอดนะ นี่กินตอนนั้นเนื้อไปเบิ่งคลิปเก้าเก้าของเฮานะพี่น้องคักเลยตะกี้กะเนาะมันรู้สึกแบบมันแบบไปเบิ่งย้อนวานไปเบิ่งวามตรงจําแล้วมันรู้สึกคักขนะพี่น้องเลยคือแบบ้นตัวเองเอี่แหละยิ่งเนาะทำถ่ายไปแบบนี้เขาย้อนไปเบิง่งตัวเองก็มีแบบนี้เฉยเนาะเขาให้กินเขาอยู่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ละปีนะพี่น้อง นี่สิบเก้าปีข้างหน้าเขาก็ะจามาเบิ้งคลิปนี้แบบนี้พี่น้องเราติดเป็นคนที่นงจังเนาะในตอนเที่ยวเท่าเนาะเอาซันจะมาเบิ้งโอ้ตอนเท่าก็เคยนุ่มได้แบบฉันเอาให้แม่เนี่ยอันนีอาทีกิีบอันนี้ใหญ่อันนี้ให้แม่หวาดเลบเนื้อเขาไ่ต้องโลกดนมอนื้อเมันจะเนียอโลกดนแล้วเนี่ยเขาโลกดอนเลยนะไม่ได้เนื้อกระเซาะไปพี่น้องนัวคือโบราณเนาะ เอาลงบดมันจังบ่หยาบเออนนี้หนเอาเลยเนื่อนเนื้อมันหยาบตับเนี่ยมันชุกจะดีปะกินตับหน่อยจ้ายังมูชุกคักพริกตับอืมขุดอีกอย่างหนึ่งอะกลัวมันไม่วายกินตับน้ำน้ำไหมนะมันจังบ่หยาบนี่นี่หัวใจมันยังมีแต่ยาบลงดนแบบลงหน่อยมันค่อยเยอะฮะเอาลงหน่อยเอาเนาะเอาลงแป๊บเดียวเน่อยไอ้ต้มต้มเพิงอลิ Mẹ khuyên vào sáng kiếm yếu lâu đôi mặt em bôi nhạc hiệu. Mẹ chấp sạp. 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 Mẹ chấp Mẹ chấp sạp. Mẹ chấp sạp. Mẹ chấp sạp sạp. Mẹ sạp sạp อ<ม>ลองบชิมบังชิมบิงมบงบ่งกินได้เฉยแซ่บขนาดได้หัหนเนาะมันบริบรข้าวเลยแต่ว่าระวังแบบยันแต่พญานเท่านั้นแหละพี่น้องตอนนี้บอกบ,บ,บอกไอ้เพิ่นกระโบกกินแล้วบอกว่าเพิ่นกระโบกกินแล้วพี่น้องพญานพญานเยอะแม่ว่ามันบดีต่อสุขภาพไปเลยเนะาะเอาก็ยังบอกบอกไอ้ถอยๆแน่เขาบอกอาวพี่น้องเลยอยู่พยานอย่านี้ แยกคือกันไม่เอาอีกบนเนื้อค่ะจุมจ่มๆเอาบ่ค่อยแม่กินหลายก็ได้ <c oughs> พอแล้วแม่เพื่ออิ่มแล้วกินเนื้ออะไรก็รได้ด้ะซุกซีเฮ็ดสำลามีเดียมแรงจุ่มตัวเป็นเสื้อห้องใหนน้ะนะเนาะคือสีเซฟทันโบนหยาเซฟอีโดแม่ต้องเลือกเอาตัวมันอยาเลี้ยนๆมันเป็นแพ็คจะกินตอนไหนมันมันเซฟกินแม่อันนี้บอกลงมันมีสันก็มีอืม ขาไล่คุณฝนค่ะกินอืมนี่มีเดียมเล่ได้แล้วจุ่มแจ่วฮ้อนคนจุ่มแล้วก็เอาขึ้นเลยจุ่มโดนน้ำมันชีสเยีบเครียดบ่พี่น้องไป้งจะตึ๊กอพู่พได้เครียดบ้อ้งเ้าเครียดแล้วว่าให้กินแล้วเครียดรออา่น้องน้อยกระจาแล้ว รอบสามรอบสามรอบสี่เราได้พี่น้องเขาเอาพักเอาอย่างลงพักที่แรกคือบาซิบเบิร์ตเกือบเบิร์ตเหลือน้อยเดียวเติมแจ่วรัวๆเลยน้องน้อยเริ่มอิ่มแล้วพี่น้องสามรอบมาตัวเล็กเลี้ยงง่ายพี่น้องเลยโชว์เลี้ยงง่ายจริงๆนะยังอิ่มครับอิ่มียมน้ำซุปรอมนดีก่อน หน่อยเมืม่ว่านอิ่มไหมพี่น้องอไว้อิ่มแล้วไปทางใหม่เราได้เม่ว่าไปพามีอายุผ่ากันถ่ายมากเดนเดินบู<ส>๊บบ้าโทรศัพท์ความจำเต็มเนาะ,ะลมกันแบบกระจายพี่น้องมาแล้วไปเบิง่งกินบ่โดนๆผ่าบาโทรศัพท์ถึกตัดแล้วความจำเต็มแล้วก็ตัดเลยอันนี้ทำมาถ่ายต่ออีก เอาลงรอบสามรอบสี ang, mm. mm. ider, mm. oh, ่อืมเขนร้อนแล้วก hmm. ็มันห yeah, ัวเสือเจ้าของเนอะนจุ่มกินฮ้อนๆโอ้ยสะอ่อนลมมือนี่เย็นแท้ๆพี่น้องเลยลมโชยมาแม่คืนนี้ฝนตกบอกตัมืดมือตกน้อยน้อยเดียวตกหน่อยนึงตกแห้งค่ะน้อยเดียวพอดีแม่ก็ตืนเสียงฝนตกเลยตกแห้งจะตกบดนประมาณสองโมงอะตื่นเช้ามาพอดีเห็นนั้น เดินเปียงเอาไหมานาะเออข้างบนนั้น,นออมันหล่นทันคือคืนมันแอมมันด่นเต็มพุยออดพุยสุดหืมหลงเวรมันยังขึงพุยเลยเออมก็ไปซดนเฮือนไปมาเข้าในบ้านบ <c oughs> อเออเฮื <c oughs> อนจัดมาฮอตนี่คือที่โตกะมี่ว่าเขา้าในบ้านแดดอยู่แต่ว่าโตกามานันเนาะแดดแจ๊แจงเข้าไปแล้วพอดีข้าออกมาฮอต เออผมตกหอมแซ่บี่น้องอพักอ,อืสี่คนนี้ไม่มีใครน้ำหนักถึงห้าสิบอืมเล็กสี่ส <c oughs> าวซุกแห้งผอมลงส่วนนี้พี่น้องสี่สิบเจ็ดกิโล่น้องพี่เกเดูกพียเาสี่สิบแปด หนงน้อยสี่สิบสามแม่หวาสี่สิบสองสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดไม่มีใครถึงห้าสิบสองร้อยคนสี่คนสี่คนร้อยสี่สี่เท่าไหร่สิบหกสิบหกร้อยหกสิบโอวีมห์มห์สองร้อยประมาณประมาณร้อยเจ็ดสิบแหละร้อยเจ็ดสิบกิโลสี่คนนี่แม่วาตอนที่พนกินข้าวเซฟกินอย่างเนี้ยตอนสบายดีกินั้นาวเจ jam นะสี่สิบสี่ สี่สี่รอวสี่สิบหกเลยไม่ววาเนาะสี่สิบห้าสี่ิบห้าว่ามีแต่สี่ห้าสี่สี่สี่ห้านี่คือตุ้ยแล้วไม่ววาเนะาะเนพีกูบ่ค่อยสูงดคนตัวน้อยมูเลวตัวเกียวว่าตัวใดแซฟมันมีติดมันบางตอนนะมันแซฟคือเขือวห้องไห่เลยแม่ไม่รู้ตัวไหนอืมเจนร้อนซุกแล้วไม่ไฟอิ่มแล้ว มบวยขยับแล้วอืมอืมกินเส้นใช่น้ำพี่น้องบางื่อน้ำนักขึ้นอืมอันในในกล้องค่ะเฝิ่งคือตุ้ยคือตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวจริงไม่ได้คนตัวเล็กน้อยพี่น้องเลยดวงน้อยแห่งน้อยโกมูอืมพี่น้องเอฟซีเห็นยังตกใจเลยดวงเล็กมาหาเนี่ยโกมูต้าตัวจริงคือตัวน้อยแท้เพี่น้องนะตัวเล็กมากไอ้เห็นกะวอลจนนั้นตัวเล็กเพป็นปะ อ,อีกอย่างนะเขาเน่ะบริสูทก,กินนั้นเขาต้มขนมมีอย่างไรเพราะว่าเขาอยู่ไกลในเมืองนะบบมีบนซื้อกินบางทอแบบเมื่อยจนเส้นจะกินคงวันกับมแต่แลนไปซื้อนมในมะพร้าวหรืออย่างเนาะยูฮันในบ้านประเทศลาวความสูงสเสี่ยอันดับสองของโลกอันดับหนึ่งของเอเชียโลว่าต่ำต่ำที่สุดอันดับสองของโลกโลกต่ำที่สุดหรอเฮาต่ำที่สุดคนคน คนเตี้ยที่สุดอันดับสองของโลกอันดับหนึ่งของเอเชียเหรอเตี้ยเนาะเพราะว่าประเทศอื่นนะสูงแมนอยู่คนไทยสูงแหนอหลานะน้องเพชรอันสูงกว่าน้องโตเกียวแลวตอวผู้ชายลาาอายุสิบสองสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บอสูงคือน้องเพชรอายุสิบสามปีแต่ว่าสูงร้อยหกสิบกว่าแล้วนะพี่น้องสูงกว่าน้องโตเกียวอีกแล้วบ้านนี้แล้วมันมายุกนี้มันชิมีนมที่กินแล้วมันเพิ่มความสูงไน้ เล็กน้อยก็เลิมแบบสีสูงขึ้นหลายแล้วตรงมือเนี่ยเขากินยังทันอยู่ือเท่านี่ัดพท่านแล้วยังน้อยได้กินนมเล็กตะซ้อยก็ดีแล้วหลักกินของแม่ซื้อมาขายแม่ข้ดทุ่หลายบ่ชื่อมากเได้กบไรกับพี่เต้นลูกกินเหระแต่ตอีตนพี่น้องคิดบ้านแม่ซื้อมาแซ่ขายนะเนาะเหาาฮะนะแปลว่าแม่อันเพอแป๊บเดียวลอยเอาไปคนละป่องเลยจ้ะไปอยู่แจ๋ไผแจ๋มันสาวซุกน้ำมากไปปีนขึ้นหลังคาต้นบังหุ่งน้องน้อยเป็นรีสจ้ะ ันนี้ค่ะนี่ตัวเกี่ยวลงท่ออันนั้นเดท่ออันทั้งหลังสองข้ออันนี้แม่บอกแม่นม่ได้ทำไรขัดลื่นไปที่ว่าอันข้อต่ออันกินนมกะมะลิใส่ใส่น้ำฮ้อน์ี่บ้านเยนมกะมะลิ่กับเซฟโอ้แซ่ฟแซ่บ่มีนมกินพี่น้องยังน้อยนะก็เลยบ่สูงแม่ทำบ่อได้กินนมเสริมอย่างเลยเนาะกินนมแม่แม่ก็ให้ออกนมตั้งแต่จะจะปีไหมปีไปปีสองเดือน ปีหนึ่งแล้วออกปีหนึ่งแล้วออกปีหนึ่งแล้วออกนมมาตกมายุกเด็กน้อยทุกมือนี่สามสี่ปีห้าปีเนาะยังกินนมเสริมอยู่บางเทธอคือห้าวนะมันเกิดมาจากความพึ่งโแม่น้อยบ่มีเงินบ่มีนมกับผมมีลายแต่ปีหนึ่งเไาเอาเลี้ยงลูกหลายคนนี่เด็กตามยุกตามสมัยพี่น้องหัวปีไทยปีเนาะลูกกินนมหลายแม่วาก็จนจ่อยจนผอมบุญแล้วตอนน่ะคำแนวเลือดได้กินเลือด ให้กนเป็นเลือดแงแล้วสีขาวให้กินเลือดก็ว่าเพ่นั้นเพื่อนไฮฟาลิตออกมาเป็นสีขาวมันจะบเป็นตะยานเนาะเป็นสีแดงวาตยานไปได้ค่ะพี่น้องน่าน้ำนมคนได้ลูกค่ะไปตากแดดจะเป็นเลือดแม่เนี่ยนั่นเป็นเลือดน้ำนมอะไรเป็นเลือดน้ำนมเป็นเลือดลูกกินฟริมจากเลือดี่ยมมาเปลี่ยนสีเป็นสีนมขุ่ะแม่จย่อจเมื่อสาวงามอันดัหนึ่งเชียงใหม่ อันดับสองลาวเนี่ยเห็นแล้วเรียว่าเรียเนี่ยลาวได้อันดับสองจากกันึงว่าไทยที่มาเที่ยวลาวนะถึงว่าสตีกกับผเป็นยังแต่ก็ยังได้อันดับสองอยู่นั่นพี่ทีิพนมาเที่ยวอแมนยูทูบดังอะแมนอันดับหกอินอยคือเพื่อนมาเที่ยวลาวนะพี่น้องอันดับสี่ยุกงเทพเพ่นมาสาวมอเตอร์ไซค์เนาะพี่อินฟูซื่อดังอ่ะแล้วบ้านี้ ตำรวจเพื่อนกันใจดีเห็นเพื่อนกันแนะนำแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก <c oughs> แบบเน็บให้คักแน่นะพี่น้องอคัดให้ถึงใส่รถเพื่อนตกคลองอในพนมีที่ตูมเต็มเลยเพื่อนไปทัวแถวภาคใต้แถวอันภูเนาะภูเขาภูเนาะ<ม>ทัวเบ <ด S 2> ิราดแอตแกับวันทักเจออันพี่ตำรวจใจดีพี่ตำรวจคนเล่าเ้เขากับโอ้ใจดีกับร้ายพี่น้องแม่ แม่เพิ่นกันนะนําให้ขับขี่แบบปลอดภัยเด้อจากซานจังซีเป็นยังเพิ่นคืออันกักแต่ย้อนว่ารถบบมีป้ายแต่เพิ่นว่าวารถน่ะเป็นรถที่เศร้ามาเนาะพี่องรถที่เศร้ามากะมีแต่รถซื้อใหม่ไดรถซื้อใหม่ก็เลยยังบบได้ป้ายทะเบียนเพื่อนก็เลยกักกักแต่กะเพิ่นกัประมาณว่าตรวจตรวจสอบเมิ่งก่อน่ะเมิ่อก่ว่ารถมาแต่สเพิ่นอยากู้ย้นว่าเป็นรถมาแต่นั้นแต่นี่บ่อนที่มันบ่อสุจริดเะบ่ได้บ่ได้เป็นแต่ยานอย่างที่คิดด้อพี่น้องแม่แถ้าเฮามาถือกฎหมายนะคือปลอดภัยพี่น้องเลย เฮามาพาสปอร์ตนี่เฮาไปเที่ยวได้หลายมองลายบ่อนเท่ามาบัตรพันเดนนี่ขามจังวัดบบได้ก็คือเฮาไปไทยทั้งขามจังวัดบด่ได้เนาะ mm. เห็นบัตรส่วขคาวนะฮาก็ไปตามที่มันถึกต้องนะก็คือปลอดภัยเด้อพี่น้องมีแต่คนบอก่นมันเที่ยวสวรรค์น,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 นเขตหน่อยว่า mm. พี่น้องบอก่นตอนนี้่นอยู่ปักเซออยู่าัเซเซิ่นไปทัวร์ <c oughs> มันมีธรรมชาติหลายเนาะน้ำตกน้ำตาดียังหลายแข่งสวรรค์จะขึ้นสื่อแต่พระเภชวัดเก่าแก่รา ไปแข่งขางมวดนี่ก็ยัช่ิมีธรรมชาติหลายแน่เนอะพี่น้องแต่และแขวงมันก็นต่างกันไปหรือว่าเซฟเซฟพี่น้องมึอน,นี่เ,เบิดหลายเติบตับเฮาเกือบเบิดจานเลยซีเนเฮายังหน่อยนึงเอาไว้จุม่มกินตอนเที่ยงกับเจียวเพียอีกเซฟทำไมเนาะเิ่แล้วที่ว่าจะหิวหี่วเซฟหลายซหลายก็คือว่าอร่อยหิวหีวมือซาวนี้ไม่ว่าเพิ่นไปเก็บหญ้าให้งัวเนาะไม่เหมื่อยมาเติมพลังอร่อยแล้วอันนี้มีแห้งแล้ว เออน้องน้อยกับเพชรได้พี่น้องเพชรบอกคือเพชรเลยเพชรอยู่ในคัตสึตอนบองเพชรเนาะมีตัวบนเท่าต่ำบนแรงเนี่ยอัดตับเจียเพียวโมเดลเราจะใส่บองเพชรลายมันอยากเพชรทำไมเนาะมันบุตรกับเจียเพียเนาะพักข้าวกับเบิร์ดพี่น้องมือนี้ก็ถือว่าแซฟไลายขอขอบุญขอพูดพีเอฟซีลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งอนุมันขวัยืดทรงมันลำรวยลำรวยเด้อ ให้ถือรางวัลตัวใหญ่ๆเด้อแ่น <c oughs> ให้พี่น้องเอฟซีทุกคนถือรางวัลใหญ่ๆเวอร์สกข,ขุดทุกคนที่อุหดหนุน<โ>ลอตเตอรี่เฮาเด้ออตัวล่า<ล>ไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย